กล้องกันนะครับเนาะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนาะฝังเขี้ยวหมาป่านะครับนะที่ สมัยก่อนเขาเล่นเป็นหลวงพ่อดำวัดกุฏีนะครับเนาะจังหวัดปราจีนนะครับนะแต่ก็ได้มาทำคลิปแล้วนะครับเนาะ ที่ผมมองว่านะครับเนาะเป็นของนะครับเนาะหลวงปู่ยาท่านตูนะครับนะ ศิษย์นะครับหลวงพ่อดำวัดกุฏีแล้วก็ศิษย์สำเร็จลุนนะครับนะดูทองนะครับเนาะ นะครับถอดพิมพ์นะครับมา สองห้าศูนย์ห้ามานะครับพระองค์นี้ก็หลังสองพันห้าร้อยนะครับดูทองนะครับเนาะ ยังกับนะพระครูใบดีกาขาวนะครับนะทองเห็นไหมครับบอลทองหลวงปู่ทิมช้างให้เอ้ย ไม่ไม่ใช่หลวงปู่ทิมละหารไร่นะครับเห็นไหมครับบอลทองเห็นไหมครับนะเนี่ย ที่ไปลงขุนแผนที่ไปลงลูกอมผงพายท่านนะครับนะ มันเป็นนะครับเนาะมันเป็น เป็นวิวัฒนาการในยุคนั้นละกันนะครับเนาะ สองห้าศูนย์ไปปลายสองห้าหนึ่งนะครับประมาณนี้พี่ดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนาะ เนี่ยดูความเก่านะครับความแท้นะพระแท้นะพี่มี่นะครับนะแต่ไปโยกไปผิดที่เท่านั้นเองนะครับดูนะดูเขี้ยวหมาป่า นี่นะพี่ เนี่ยดูความเก่า นะครับ เขามาถอดพิมพ์ครับนะครับ พระไอ้ท่านยาท่านตู่นะครับนะท่านนิยมเอาพระมาถอดพิมพ์นะครับแล้วก็สร้าง สร้างพระขึ้นมาตามสไตล์ท่านนะครับผมเนี่ยหลังหนังสือนะครับ เป็นพระเป็นพิมพ์ปีศูนย์ห้านะครับเนาะที่พระครูบดีคาขาวนะครับแล้วก็รวมถึงยาท่านตู่นะครับ ท่านนำมาถอดพิมพ์นะครับผม นี่นะ นี่นะนี่นะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ